วันนี้เรามา test นะครับวันนี้สีเขียวนะครับ ดูความเนียนนะครับ กบละลิกละลีนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ
ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ไม้เดียวรู้เรื่องครับ ไซส์สวยครับไซส์สวยครับตอนนี้ สวยนะครับ โอ้มดก็เยอะครับ คนถ่ายยืนไม่ไหวแล้วครับ อุ้ยหลุดไหม เต็มปากเต็มคำครับ
โอ้ยมด
มดเยอะมากเลยครับ
ดูครับ
สีเขียวนะครับ
ไซส์ ไซส์โลกว่าเลยนะครับ
โลกว่าครับตอนนี้ครับ
ครับ ไซส์สวยครับอ้วนปักเลยครับ
กบตัวเล็กดูเหยื่อกันจะชัดนะครับ
ดูนะครับ
สีเขียวนะครับตอนนี้นะครับ
ตัวไหนก็กัดครับ
น้าปอครับฝีมือน้าปอครับ
เยี่ยม